ชายาเรือนร้าง บทที่ 45 เมื่อเห็นบุตรชายกลับไปแล้ว เจ้าเยี่ยนและหยางเจี้ยนหยุดมือแล้วเดินมาหาฉีกงกง เจ้าเด็กขี้เหร่มาทำไม ฉีกงกงกรอกตามองท้องฟ้า ทั้งที่รักแสนรัก แต่ฝ่าบาทก็เรียกองค์ชายน้อยเสียอย่างนี้ แล้วจะไม่ให้องค์ชายน้อยโกรธงอนได้อย่างไร เอาชุดมาคืนพะยะค่ะ บอกว่าชอบชุดที่ฮองเฮาตัดให้มากกว่า เจ้าเยี่ยนมองชุดด้วยใจปวดร้าว แต่เมื่อครู่องค์ชายน้อยดูจะชอบทวนมาก ทั้งยังเผลอชมฝ่าบาทว่าเก่งกาจด้วยพะยะค่ะ ได้ยินอย่างนี้ความปวดร้าวใจสลายหายวับไปทันที คราวนี้องค์จักรพรรดิถึงกับขี้ยิ้มเจ้าเล่ห์อย่างภาคภูมิใจ แน่ละสิ บุตรชายรักข้ามากมายเพียงนั้น จะไม่ชมข้าได้หรือ องค์จักรพรรดิกล่าวจบก็เดินจากไปอย่างอารมณ์ดี เหลือเพียงฉีกงกงและหยางเจี้ยนที่ยืนกอกตามองท้องฟ้าเป็นเพื่อนกัน หลังกลับมาถึงบ้าน อาซุ่นเห็นมารดากำลังก้มขุดไหสุราในเขตรั้วกั้นหลังบ้าน ร่างเล็กๆรีบเดินเข้าไปหา ท่านแม่กำลังทำอะไรหรือ แม่กำลังขุดไหสุราขึ้นมา สุราพวกนี้หมักจนได้ที่แล้ว ได้เวลาขุดขึ้นมาขายแล้วล่ะ แล้วอาซุ่นของแม่เล่าไปไหนมา ข้าก็เล่นอยู่แถวนี้ เด็กน้อยไม่กล้าบอกมารดาว่าเขาเอาชุดพวกนั้นไปคืนคนใจร้าย ด้วยกลัวจะถูกมารดาตำหนิ ท่านแม่ ข้าอยากได้ทวน หลี่เฟิ่งเฟยขี้ยิ้มงดงาม นางรู้ทันทีว่าเมื่อครู่บุตรชายไปที่ใดมา เจ้ายังเด็กอยู่ อาวุธทวนอันตรายเกินไป ตอนนี้เจ้าก็ฝึกออกหมัดออกเท้า ตามที่ท่านอาจารย์ซ่งสอนไปก่อน หากถึงวัยอันสมควรเมื่อใด ท่านอาจารย์ซ่งย่อมสอนเจ้าเอง ปกติแล้วหลี่เฟิ่งเฟยแทบจะไม่เคยขัดใจบุตรชาย แต่เรื่องของมีคมที่เป็นอันตรายนางไม่กล้าเสี่ยงจริงๆ ก็ได้ หากท่านแม่ว่าอันตราย ข้าไม่เอาก็ได้ แม้จะเอ่ยเช่นนั้น แต่แววตาน่าเอ็นดูเศร้าหมองลงไปเล็กน้อย ข้าไม่กวนท่านแม่แล้ว ข้าพาต้าฮุยไปเล่นก่อนนะ ไปเถิด หลี่เฟิ่งเฟยมองตามหลังบุตรชายไป เห็นเด็กน้อยเดินไปเปิดกรง อุ้มเจ้ากระต่ายสีเทาตัวใหญ่ออกมา ผูกล่ามด้วยสายจูงเชือกถักเสร็จเรียบร้อย ก็พากันเดินไปข้างเรือนอีกด้าน ที่เป็นลานกว้างใต้ต้นอู่ถง บุตรชายของนางคงตัดใจได้แล้วกระมัง ใครว่าอาซุ่นน้อยจะตัดใจเล่า มาถึงเด็กชายผูกสายจูงเจ้าต้าฮุยไว้กับลำต้นอูถง แล้วเดินไปหากิ่งไม้ท่อนยาวตรงที่มีขนาดและความยาวใกล้เคียงกับทวนของคนใจร้าย เมื่อเดินกลับมาใต้ต้นอูถงอีกครั้ง เด็กน้อยถอดเสื้อไปวางไว้ใกล้ๆเจ้าต้าฮุย อวดแผงอกแบนๆและพุงกลมป่องที่ขาวจัดประหนึ่งหิมะ ต้าฮุย เจ้าจับตาดูข้าดีๆล่ะ ข้าอาซุ่นคนนี้จะออกกระบวนท่าทวนที่ร้ายกาจที่สุดในยุทธภพให้เจ้าดู เด็กน้อยบอกพลางตบแผงอกแบนๆของตนเอง3ที จากนั้นอาซุ่นก็กวัดแกว่งท่อนไม้ในมือฟาดฟันทะยานตัวไปมาทำท่าทางเลียนแบบจากที่ได้เห็นมาเมื่อครู่เหมือนบ้างไม่เหมือนบ้างแต่ก็เคลื่อนไหวไม่หยุดจนหน้าผากเล็กมีเหงื่อไหลซึมออกมาเจ้าเยี่ยนยังคงเปลือยกายท่อนบนยืนพิงอยู่บนต้นอู่ถงเหมือนเคยยิ้มมองดูบุตรชายด้วยความภาคภูมิใจสองตาเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักอย่างนี้สิถึงสมเป็นบุตรชายของเขาเจ้าเด็กขี้เรหายงอนเร็วๆหน่อยเถอะพ่อจะสอนวิชาการต่อสู้ทั้งหมดให้เจ้าเอง อีก2วันถัดมาฉีกงกงเดินนำเหล่าองครักษ์ขนลังไม้ใบใหญ่มาให้หลี่เฟิ่งเฟยเปิดดูด้านในเห็นเป็นอาวุธมากมายหลายชนิดซึ่งทุกชนิดล้วนทำมาจากไม้แล้วทาสีเงินให้ดูคล้ายของจริงซ้ำยังฝังอัญมณีเพชรพลอยประดับไว้อย่างงดงามด้วย ฝ่าบาทประทานให้องค์ชายพะยะค่ะ ลำบากท่านกงกงแล้วในเมื่อของทั้งหมดเป็นของบุตรชายหลี่เฟิ่งเฟยจึงสั่งให้องครักษ์ยกหีบเข้าไปไว้ในห้องโถงเจ้าเยี่ยนมอบของเล่นให้ลูกนางก็จะปล่อยให้ลูกได้ตัดสินใจเองเขาดึงดันจะอยู่ที่นี่ต่ออย่างที่พูดเอาไว้เสียด้วยแต่หลังจากที่นางขอหย่าวันนั้นเขาก็หายหน้าไปมีแต่ให้คนมาส่งของให้นางกับลูกเป็นระยะระยะเท่านั้นเขาจะใกล้ชิดลูกก็เป็นสิทธิ์ของคนเป็นบิดานางไม่อาจกีดกันได้ขอเพียงเขาไม่มาวุ่นวายกับนางก็พอ ยามที่อาซุ่นน้อยเดินเข้าบ้านมาเห็นลังอาวุธก็ร้องดีใจเสียงดังลั่นเรือน ท่านแม่ อาวุธทั้งหมดนี้เป็นของข้าหรือ เด็กชายดีใจมากนั่งลงกับพื้นหยิบอาวุธแต่ละชนิดออกมาดูหลี่เฟิ่งเฟยเข้ามาย่อตัวนั่งลงข้างๆมือลูบศีรษะเล็กด้วยความเอ็นดูบุตรชายของนางชื่นชอบเรื่องการต่อสู้เป็นพิเศษคงไม่มีใครเข้าใจเรื่องจำพวกนี้มากไปกว่าคนเป็นบิดาแล้วกระมัง กระบี่ดาบกริดแล้วนี่ก็ทวนของข้า อาซุ่นน้อยหยิบทวนลุกขึ้นมากวัดแกว่งอวดกระบวนท่าให้มารดาเสี่ยวชิงและป้าจางดู อาซุ่นคือจอมยุทธที่ร้ายกาจที่สุดในยุทธภพ สตรีทั้งสามได้ยินแล้วพากันหัวเราะยกใหญ่เด็กชายอวดทวนจนพอใจแล้วก็มารื้ออาวุธชิ้นอื่นในคลังต่อ ท่านแม่ อาวุธชิ้นนี้เรียกว่าอะไรหรือขอรับ อาซุนหยิบอาวุธรูปดาวหกแฉกขนาดเท่าฝ่ามือที่มีอยู่ถึง12อันขึ้นดู แม่เองก็ไม่เชี่ยวชาญเรื่องอาวุธเท่าใด แต่น่าจะเรียกว่าอาวุธลับกระมัง หากอยากรู้ให้แน่ชัด ก็ลองไปถามบิดาเจ้าดูเถิด ของทั้งหมดนี้บิดาเจ้าให้คนนำมาให้ พอได้รู้ว่าอาวุธทั้งหมดเป็นของคนใจร้าย ท่าทางเบิกบานดีใจเมื่อครู่พลันสลายไปทันที อาซุนน้อยเก็บของทั้งหมดลงลังเหมือนเดิม อาซุนไปคัดอักษรก่อนนะท่านแม่ หลี่เฟิ่งเฟยขี้ยิ้มให้ แล้วไม่พูดอะไรอีก เดินกลับเข้าครัวไปทำงานที่ค้างไว้ต่อ เสี่ยวชิงและป้าจางเดินตามออกไปเช่นกัน คุณหนูคิดว่าอาซุนจะเอาอาวุธไปคืนฝ่าบาทเหมือนอย่างข้าวของอย่างอื่นหรือไม่เจ้าคะ เสี่ยวชิงถามขึ้น งอนบิดามากมายปานนั้น อีกไม่กี่ชั่วยามหรอก ประเดี๋ยวก็หอบเดินข้ามฝั่งไปคืน หลี่เฟิ่งเฟยส่ายศีรษะยิ้มตอบ นางก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่จะเอาชนะใจลูกด้วยวิธีใด แล้วเขาจะมีความอดทนมากพอที่จะตามง้อลูกได้นานเท่าใด และแล้วก็เป็นอย่างที่ทุกคนคาดเดา หลังมื้อเย็นเสร็จสิ้น อาซุนน้อยใช้จังหวะที่มารดากำลังอาบน้ำชำระกาย เรียกเสี่ยวชิงและป้าจางให้ช่วยขนอาวุธ เดินข้ามฝั่งไปยังเรือนใหญ่เป็นเพื่อนเขา เขาแอบเก็บทวนเอาไว้เพียงอย่างเดียว นอกนั้นนำมาคืนทั้งหมด อาวุธในลังนั้นมีตั้งมากมาย ทวนหายไปแค่ด้ามเดียว คนใจร้ายคงไม่รู้หรอกกระมัง เจ้าเยี่ยนนั่งอ่านจดหมายที่เซี่ยซือหย่งส่งมาจากวังหลวง เพื่อปรึกษาข้อราชการต่างๆ อยู่ในห้องหนังสือ เมื่อฉีกงกงเข้ามาบอกว่าบุตรชายมาหา องค์จักรพรรดิก็ยิ้มกว้าง วางงานทุกอย่างในมือลง แล้วเดินออกไปหาทันที ทว่าเมื่อออกไปถึงแล้ว เห็นลังอาวุธวางอยู่ตรงหน้า ก็หุบยิ้มแทบไม่ทัน ข้าเอามาคืน ข้าไม่อยากได้ของท่าน เด็กน้อยกล่าวเสียงแข็ง ใช้ดวงตาที่เหมือนมารดาถลึงจ้องมองอย่างดุดัน คนเป็นบิดาแสนปวดใจ แต่ก็ไม่ยอมแพ้ พ่อรู้ว่าเจ้าชอบอาวุธพวกนี้ ยายไม่รับเอาไว้ แล้วหากอยากฝึกอย่างถูกวิธี พ่อสามารถสอนเจ้าได้ เจ้าเยี่ยนขยับเข้าใกล้บุตรชายก้าวหนึ่ง อาซุนก็ถอยหลังหนีก้าวหนึ่ง ไม่ ข้าไม่ต้องการของทุกอย่างที่เป็นของท่าน แล้วก็ไม่ต้องการท่านด้วย หากข้าอยากมีบิดา ข้าจะให้ท่านแม่ หาบิดาคนใหม่ให้ข้าเอง เด็กน้อยพูดจบก็วิ่งออกไปอย่างรวดเร็ว ปล่อยให้บิดาคนเก่า ยืนยิ้มแห้งแล้งใบหน้าแข็งค้าง เสี่ยวชิงและป้าจางเห็นท่าทางไม่ดี รีบถวายบังคมลาจากไปเช่นกัน จักรพรรดิไม่มีทางสั่งลงโทษองค์ชายน้อย แต่พวกนางก็ไม่แน่ ฉีกงกง หยางเจี้ยน และกู้หลาง เห็นสีหน้าฝ่าบาท ค่อยๆเขียวคล้ำลงเรื่อยๆ ก็พากันก้าวถอยหลังออกจากห้องไป เมื่อออกจากเรือนมาได้ก็ปล่อยเสียงหัวเราะที่เมื่อครู่กั้นเอาไว้แทบตายออกมา องค์ชายน้อยช่างวาจาร้ายกาจเหมือนฝ่าบาทไม่มีผิด เมื่ออยู่ตามลำพังแล้วจู่ๆเจ้าเยี่ยนก็นึกถึงเรื่องที่อาซุ่นเล่าให้เขาฟังในวันแรกที่พบกันขึ้นมา ท่านอาจารย์ซ่งใจดีมาก ข้าชอบท่านอาจารย์ แล้วข้าก็รู้ด้วยว่าท่านอาจารย์ชอบท่านแม่ของข้าอยู่ ท่านอาจารย์เคยฝากจดหมายก่อนให้ข้านำไปให้ท่านแม่ด้วย เจ้ายินยอมให้บุรุษอื่นตามเกี้ยวพาท่านแม่ของเจ้าด้วยหรือ ข้าชอบท่านอาจารย์ซ่ง ข้าจึงยินยอม หากข้าจะมีบิดาใหม่ก็อยากได้คนใจดีแบบท่านอาจารย์ซ่ง อาจารย์ซ่งอย่างนั้นหรือ เจ้าเยี่ยนคำรามออกมาอย่างเดือดดาล กำหมัดแน่น รอบกายปล่อยไอสังหารรุนแรงออกมา จนกระจกในห้องโถงแตกกระจาย เห็นทีว่าจะมัวแต่ตามง้อบุตรชายอย่างเดียวไม่ได้เสียแล้ว เช้าวันถัดมา อาซุ่นน้อยขออนุญาตมารดาออกไปจับปลาที่บึงแสงอาทิตย์กับสหาย อันที่จริงเขานัดกับเหล่าฉือและอาจิ้งเอาไว้ในช่วงสาย แต่ที่ออกจากบ้านมาตั้งแต่เช้าตรู่ก็ตั้งใจว่าจะแอบไปฝึกทวนที่บึงคนเดียวก่อน วันนี้อาซุ่นพาเจ้าต้าฮุยไปด้วย มือหนึ่งถือสายจูงต้าฮุย อีกมือหนึ่งถือทวนและเบ็ดตกปลา ส่วนด้านหลังสะพายถังไม้ใบใหญ่ ข้างในมีอุปกรณ์จับปลาชนิดอื่น มีเหยื่อล่อ มีอาหารและขนมที่มารดาห่อให้พกติดตัวมากิน เมื่อเดินออกมาถึงหน้าบ้าน อาซุ่นน้อยรีบจูงเจ้าต้าฮุยให้เดินอย่างเร่งรีบ สายตาก็แอบเหล่มองไปยังเรือนหลังใหญ่ฝั่งตรงข้ามเป็นระยะ ด้วยกลัวคนใจร้ายจะออกมาพบเข้า แล้วเห็นว่าเขาแอบเก็บทวนด้ามนี้เอาไว้ ถ้าเป็นเช่นนั้นเขาต้องขายหน้ามากแน่ๆ เฮ้อ รู้อย่างนี้ข้าน่าจะเลือกเก็บอาวุธลับไว้จะดีกว่า แอบพกติดตัวได้ง่ายกว่าทวนตั้งเยอะ เสียงเล็กๆบ่นพึมพำกับเจ้ากระต่าย ไม่อาจหลุดรอดพ้นหูพ้นตาคนเป็นบิดาไปได้ เจ้าเยี่ยนอมยิ้มแล้วทะยานเร้นกายติดตามไป พร้อมด้วยองครักษ์เงามากมาย บึงแสงอาทิตย์อยู่ไม่ไกลจากตรอกกำแพงเขียวเท่าใดนัก เพียงลงเขาแล้วเดินเท้าต่อไปอีกราวหนึ่งเค่อก็ถึง เนื่องจากเมืองเจียงจูเป็นเมืองที่มีแม่น้ำสำคัญหลายสายไหลผ่าน จึงเป็นเมืองท่าพาณิชย์ที่สำคัญของตอนใต้ และแม่น้ำหลายสายก็ยังไหลผ่านจากในตัวเมืองเจียงจูมาถึงหมู่บ้านในอำเภอจินกู้ ซึ่งบึงแสงอาทิตย์แห่งนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของแม่น้ำเหล่านั้น บึงแสงอาทิตย์มีขนาดใหญ่แต่ค่อนข้างตื้นเขิน อีกทั้งน้ำในบึงยังเป็นสีฟ้าใส ยามแสงอาทิตย์ส่องกระทบลงมา งดงามระยิบระยับ เด็กๆในหมู่บ้านจึงชอบมาเล่นน้ำและจับปลาที่นี่ รอบบึงมีต้นสนเขียวขจีขึ้นอยู่อย่างหนาแน่น บรรยากาศโดยรอบร่มรื่นอย่างยิ่ง ยามนี้ยังเช้าอยู่มาก ยังไม่ค่อยมีคนมา อาซุ่นน้อยเดินไปนั่งลงยังใต้ต้นสนขนาดใหญ่ต้นหนึ่ง แล้วจัดการผูกสายจูงเจ้าต้าฮุยไว้กับต้นไม้ให้เรียบร้อย ปลดตะกร้าลงจากหลัง ต้าฮุย เจ้าตั้งใจดูข้าฝึกซ้อมให้ดีล่ะ วิชาทวนของข้าร้ายกาจขึ้นมากแล้ว กล่าวจบ อาซุ่นน้อยถอดเสื้ออวดแผงอกแบนๆ และพุงกลมๆเช่นเคย จากนั้นก็กวัดแกว่งทวนไปมา ออกกระบวนท่าไปตามที่ตนเองเข้าใจว่าร้ายกาจที่สุดแล้ว เจ้าต้าหุยเล็มหญ้าอยู่ใต้ต้นสน มีเงยหน้าขึ้นจ้องมองเด็กน้อยเป็นระยะ ผ่านไป3ข้อ อาซุ่นก็เริ่มเหนื่อยแล้ว เหงื่อออกท่วมร่าง จึงหยุดฝึกซ้อม แล้วมานั่งลงบนพื้นดินใกล้ๆเจ้าต้าหุย พลางหยิบน้ำและขนมแป้งนึ่งพุทราเชื่อมที่มารดาห่อมาให้เอาออกมากิน เด็กชายบีตรงส่วนพุทราที่ฝานเป็นชิ้นๆอยู่ด้านบน ส่งให้ต้าหุยกิน ส่วนตนเองกินตรงส่วนที่เป็นแป้งนึ่ง แบ่งกันกินนะ เฮ้อ ต้าหุย ข้ามีอะไรจะสารภาพกับเจ้า ความจริงแล้ว วิชาทวนของข้าไม่ได้ร้ายกาจหรอกนะ เทียบไม่ได้กับวิชาทวนของคนใจร้ายนั่นเลย อันที่จริง ข้าอยากให้เขาสอนวิชาทวน แล้วก็สอนการต่อสู้อื่นๆให้ข้า ข้าเคยแอบดูเขาครั้งหนึ่ง เขาเก่งมากเลย วิชาตัวเบาล้ำเลิศ ทะยานอยู่บนฟ้าราวกับขี่เมฆเลยนะ แต่ข้าไม่กล้าไปขอให้เขาสอนหรอก เพราะข้าพูดไม่ดีกับเขาไปตั้งเยอะ เขาคงไม่รักข้าหรอก เด็กชายกินขนมไปก็ระบายความในใจอัดอั้นอยู่ในอก ให้เจ้ากระต่ายเพื่อนรักได้ฟัง ท้ายประโยค น้ำเสียงเริ่มสั่นเครือ ใกล้ร้องไห้เต็มที และเพียงครู่ต่อมา ริมฝีปากแดงจิ้มลิ้ม ก็เบะออกอย่างสุดกั้น ร้องไห้ออกมาในที่สุด <laughs> เจ้าต้าหุย เจ้าก็รู้ใช่ไหม ว่าความจริง ข้าก็อยากมีบิดาเหมือนเด็กคนอื่น ข้าไม่อยากโดนล้อว่าเป็นเด็กกำพร้าบิดาอีกแล้ว ความจริงข้าก็รักเขา ข้ารักเขาตั้งแต่เขาเป็นท่านปู่ใจดีแล้ว แต่อีกใจข้าก็ยังโกรธเขาอยู่ดี เขาทอดทิ้งข้ากับท่านแม่ตั้งนานหลายปี ข้าก็อยากจะพูดดีๆกับเขา อยากเรียกเขาว่าท่านพ่อ อยากให้เขากอดข้า หอมข้า เหมือนที่ท่านแม่ทำ แต่ข้าไม่กล้า เหล่าองครักษ์เงาทั้งหมดที่เร้นกายอยู่ได้ยินสิ่งที่องค์ชายน้อยระบายออกมาทุกคำถึงกับกั้นหายใจ ค่อยๆเลื่อนสายตาไปมององค์จักรพรรดิที่เร้นกายอยู่ด้านหลังต้นสนใหญ่กันอย่างพร้อมเพรียงแล้วก็ต้องตกตะลึงพรึงเพริดฝ่าบาทน้ำตาไหลพรากไปตั้งนานแล้วคนเป็นบิดายกมือขึ้นกุมทรวงอกตนเองแน่นหัวใจเจ็บปวดหดเกร็งจนแทบหายใจไม่ออกเขาเห็นความอ้างว้างโดดเดี่ยวของบุตรชายอย่างชัดเจนเขาได้ยินสิ่งที่บุตรชายระบายออกมาทุกคำที่แท้อาซุ่นก็ปากแข็งเหมือนเขาคิดไม่ผิดจริงๆที่วันนี้ตัดสินใจแอบตามลูกออกมาทำให้รู้ความในใจของลูกว่าลูกรักเขาและต้องการเขามากเพียงใด เดิมทีบุตรชายของเขาสมควรถือกำเนิดและเติบโตอย่างสูงศักดิ์ภายในวังหลวงเป็นองค์รัชทายาทของใต้หล้าแต่ด้วยความผิดพลาดของเขาทำให้ภรรยาและบุตรชายต้องตกระกำลำบากใช้ชีวิตอย่างยากแค้นไม่มีสิ่งใดน่าปวดใจไปกว่านี้อีกแล้วทั้งชีวิตของเจ้าเยี่ยนไม่เคยได้รับความรักจากพระบิดาตลอดมาจึงให้คำมั่นสัญญากับตัวเองว่ายามใดที่มีบุตรเขาจะทุ่มเทความรักให้บุตรอย่างเต็มที่เพราะเขารู้ดีว่าบุตรอ้างว้างไร้อ้อมกอดของบิดานั้นเจ็บปวดเพียงใด ดังนั้นเมื่อได้มาเห็นบุตรชายของตนเองแอบมานั่งร้องไห้หาบิดาทำให้สะท้านในอกตั้งใจแล้วว่าต่อจากนี้จะทำทุกอย่างเพื่อชดเชยให้ภรรยาและบุตรชายอย่างดีที่สุด เจ้าเยี่ยนยังไม่ได้เผยตัวออกไปด้วยกลัวว่าบุตรชายจะขายหน้ารอเวลาให้ผ่านไปครู่ใหญ่จนเห็นว่าบุตรชายเลิกร้องไห้แล้วหันไปเตรียมอุปกรณ์ตกปลาจึงเดินออกจากที่ซ่อนทำท่าทางอารมณ์ดีตรงเข้าไปหา เช้านี้อากาศดีจริงๆไม่คิดว่าที่จิ้นกูจะมีสถานที่ที่สวยงามเช่นนี้ อาซุ่นสะดุ้งเล็กน้อยเมื่อหันไปเห็นว่าเป็นใครใบหน้างดงามที่เกือบจะเผลอหลุดยิ้มรีบแกล้งตีหน้าขรึมดุดันอย่างรวดเร็วแล้วก็รีบใช้เท้าเตะทวนที่วางอยู่ให้ถลายเข้าไปแอบในโพรงหญ้า ท่านมาได้อย่างไร ท่านแอบตามข้ามาหรือ เด็กชายรีบถามไม่รู้ว่าคนใจร้ายมาทันเห็นเขาร้องไห้หรือไม่แล้วเห็นทวนที่เขาแอบเก็บไว้หรือเปล่าไม่เช่นนั้นเขาต้องขายหน้าย่ำแย่ อะไรกันเจ้าเด็กขี้เรใครว่าพ่อแอบตามเจ้ามาบึงแสงอาทิตย์งดงามไม่ว่าผู้ใดก็ล้วนมาผ่อนคลายได้และพ่อก็เพิ่งมาถึงเมื่อครู่นี้เอง แล้วนี่เจ้ากำลังจะตกปลาหรือ เจ้าเยี่ยนเองก็ไม่คิดจะทำให้บุตรชายต้องขายหน้าเช่นกัน มิอย่างนั้นช่องว่างระหว่างเขากับบุตรชายอาจห่างเหินมากกว่าเดิม อาซุ่นหรี่ตาจ้องมอง เมื่อเห็นว่าคนใจร้ายไม่มีท่าทีว่าจะล้อเลียนเรื่องร้องไห้แต่ประการใดก็โล่งใจ แสดงว่าเขาเพิ่งมาถึงจริงๆ ข้ากำลังจะทำสิ่งใดก็ไม่เกี่ยวกับท่าน อาซุ่นปั้นหน้าแง่งอน แต่สายตาก็แอบชำเลืองมองคนใจร้ายอยู่บ่อยๆ พ่อก็จะช่วยเจ้าจับปลาอย่างไรเล่า เจ้าเยี่ยนบอก พร้อมกับถอดอาภรณ์ชุดงามออก จนเหลือเพียงกางเกงสีดำรัดกุมตัวเดียว เหมือนกับบุตรชาย เผยให้เห็นแผงอกกำยำ และหน้าท้องเต็มไปด้วยมัดกล้ามแน่นเครียด หากเหล่าสตรีเมืองหลวงที่ใฝ่ฝัน อยากเป็นสนมขององค์จักรพรรดิได้มาเห็นภาพนี้เข้า คงตาค้างไป3 วันอย่างแน่นอน ท่านเป็นจักรพรรดิของใต้หล้าผู้สูงส่ง จะจับปลาเป็นหรือ สำหรับคนในใต้หล้า พ่อเป็นจักรพรรดิของพวกเขา แต่สำหรับเจ้า พ่อคือพ่อแท้ๆของเจ้า อะไรที่พ่อเคยทำผิด พ่อก็ยอมรับแล้วสัญญาจะปรับปรุงแก้ไข เจ้าจะไม่ให้โอกาสพ่อได้แก้ตัวบ้างเลยหรือ เจ้าไม่อยากให้ครอบครัวเราได้กลับมาอยู่กันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาหรือไร เจ้าเยี่ยนพูด พลางเอื้อมมือไปขยี้ศีรษะบุตรชายอย่างเอ็นดู น้อย ท่านแกล้งข้าอีกแล้วนะ อาซุ่นส่ายศีรษะหนี แม้จะพูดตัดรอนน้ำใจบิดาเหมือนเคย ทว่าน้ำเสียงฟังดูอ่อนลงมาก จนคนเป็นพ่อแอบยิ้มดีใจ เมื่อได้รู้ความในใจของลูก ทำให้เจ้าเยี่ยนกล้าใกล้ชิดลูกมากขึ้น พ่อไม่ได้แกล้ง พ่อแค่เอ็นดูเจ้าเท่านั้น ก็ใครให้เจ้าหน้าตางดงามเหมือนพ่อกันเล่า ว่าแล้วเจ้าเยี่ยนก็ก้มตัวลงไปคว้าตัวบุตรชายขึ้นมาอุ้มกอดแนบอก พร้อมกับกดปลายจมูก หอมแก้มเจ้าเด็กขี้เหร่ปากแข็งเสียฟอดใหญ่ เฮ้อ ท่านปล่อยข้านะ ปล่อยข้า ข้าจะฟ้องท่านแม่ ว่าวันนี้ท่านแกล้งข้าตั้งหลายครั้ง แล้วข้าก็ไม่ได้หน้าตาเหมือนท่านด้วย ท่านต่างหากที่หน้าเหมือนข้า <laughs> เอาเถอะ พ่อเป็นฝ่ายที่หน้าเหมือนเจ้าเองก็ได้ เจ้าเยี่ยนหัวเราะร่า บุตรชายเขานี่ปากแข็งจริงๆ ปากร้องบอกว่าให้ปล่อยบ้าง ตีใบหน้าโกรธขรึงดุดันบ้าง แต่แขนเล็กๆนั่นกลับกอดคอเขาไว้ไม่ยอมปล่อย ปล่อยข้าเดี๋ยวนี้นะ หากท่านจับปลาไม่เป็น ก็กลับไปเลย ท่านกำลังทำให้ข้าเสียเวลา เด็กน้อยยังทำหน้าตาขึงขัง พ่อจับปลาไม่เป็นก็จริง แต่เจ้าจับเป็น เจ้าก็สอนพ่อสิ เจ้าเยี่ยนวางบุตรชายลงพื้นแล้ว แต่ก่อนวางก็หอมแก้มเจ้าเด็กปากแข็งไปอีก2ฟอดใหญ่ ท่านจับปลาไม่เป็น ก็บอกข้าเสียตั้งแต่แรกสิ ข้าไม่ใช่คนใจแคบหรอกนะ ข้าสอนท่านได้ เด็กน้อยยกมือตบหน้าอกเล็กๆของตน เสียงดังปุปุ แล้วเดินไปเอาเหยื่อล่อกับคันเบ็ดมาส่งให้ การได้เห็นคนใจร้ายเปลือยกายท่อนบนเหมือนกับเขา อีกทั้งคนใจร้ายยังอุ้มเขาก่อนหอมเขา มันทำให้เขาดีใจอย่างยิ่ง แต่ก็ไม่กล้าแสดงออกไป ท่านก็ลองทำตามข้าดู อาซุ่นน้อยสอนบิดาใส่เหยื่อล่อเข้ากับตะขอเบ็ด เพื่อความใกล้ชิดกัน เจ้าเยี่ยนแกล้งทำตามบุตรชายอย่างเงอะงะ ทั้งที่ความจริงเขาเชี่ยวชาญเรื่องนี้ไม่แพ้การรบทีเดียว สมัยอยู่ในกองทัพแดนเหนือ บางครั้งพวกทหารก็ต้องตกปลาและขุดเผือกมันกินประทังชีพ เจ้าเยี่ยนตกปลาตามที่บุตรชายสอน ยามใดที่เห็นเจ้าปลาว่ายเข้ามาใกล้ เขาก็ขยับคันเบ็ดหนี พยายามไม่ให้ปลากินเบ็ดของตนก่อนบุตรชาย ไม่นานก็ได้ยินเสียงเล็กๆโห่ร้องดีใจ เฮ้ ข้าตกปลาตัวแรกได้แล้ว เห็นหรือไม่ว่าฝีมือการตกปลาของข้าร้ายกาจอย่างยิ่ง อาซุ่นสาวคันเบ็ดยกปลาตัวเขื่องโอ้อวดอย่างภูมิใจ เจ้าเก่งมาก สมกับเป็นลูกชายข้าจริงๆ เจ้าเยี่ยนวางคันเบ็ดลง เอื้อมคว้าร่างของบุตรชายมากอดและหอมแก้ม อาซุ่นน้อยดิ้นหนี ทำปากยื่น สะบัดหน้าหันหนีไปอีกทางอย่างแง่งอน เจ้าเยี่ยนหัวเราะเสียงดัง เจ้าเด็กขี้เหร่นี่งอนเก่งจริงๆ แล้วสองพ่อลูกก็นั่งตกปลากันไปเรื่อยๆ ลูกตกได้ตัวหนึ่ง พ่อตกได้ตัวหนึ่ง คนหนึ่งงอน คนหนึ่งคอยตามง้อ แม้อาจมองเห็นไม่ได้ด้วยสายตา ทว่าสำหรับสองคนพ่อลูกแล้ว ล้วนรับรู้ได้ว่ามีความรู้สึกบางอย่างเริ่มถักทอ ผ่านไปครู่ใหญ่ กลายเป็นพ่อที่ตกได้รวดเร็วกว่า ใช้เวลาไม่นานก็ได้ปลาเกือบครึ่งถังแล้ว จู่ๆก็มีเสียงร้องตะโกนขึ้นจากเบื้องหลัง
ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ